พี่น้องมื้อนี้จะพามาเบิ่งป่ามันเด้อค่ะ มาเบิ่งป่ามันแม่ยายศรีคือเก่าล่ะค่ะ ป่ามันเพิ่นป่าบักใหญ่มันเพิ่นงามงามค่ะพี่น้อง มีแต่ลำใหญ่ๆค่ะป่ามันแม่ยายศรี คุณ แต่กอใหญ่ๆค่ะ พามาชมป่ามันนะคะ <coughs> ชมสวนมันนำกันนะคะ สวนมันยายศรีเหมือนเดิมค่ะ ปีนี้มันก็บ่งามปานใดนะคะน้ำท่วม มื้อนี้สิพาไปตากข้าวเด้อค่ะ แต่แวะชมสวนมันก่อน มาทุ่งนา